สวัสดีค่ะพระหมอเศรษฐีโชคพยากรณ์นะมาอีกแล้วค่ะพี่น้องค่ะมาทำนายดวงรายวันประจำวันที่ สิบแปด นะคะ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งตรงกับวันพฤหัสบดีสีแสดสีส้มนะคะ วันครูนั่นเองนะคะพี่น้องจ๋าแล้วก็พี่น้องท่านไหนที่เข้ามาแล้วขอกำลังใจกันคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะคะและดูคลิปให้จบด้วยนะคะพี่น้องจ๋าเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเศรษฐีโชคพยากรณ์นั่นเองแล้วก็ฝากติดตามนะคะในแพลตฟอร์มของ Facebook ด้วยนะคะพี่น้องคะชื่อเดียวชื่อเดิมเศรษฐีโชคพยากรณ์นะคะพี่น้องคะเนาะอ่าเผื่อมีคลิปดีๆให้กับพี่น้องรับฟังรับชมนั่นเองและใครต้องการที่เช็คดวงส่วนตัวนะคะทัก ไอ ดี ไลน์นะคะพี่น้องคะเนาะเช็คดวงก่อนสิ้นปีนะว่าพี่น้องจะต้องระมัดระวังอะไรเป็นพิเศษนะคะพี่น้องคะนะเป็นแนวทางเนาะสำหรับการดูดวงไพ่ยิปซีหรือดูดวงปลายมือลายเส้นนั่นเองค่ะพี่น้องค่ะเอาละค่ะเพื่อไม่เสียเวลานะมาทำนายดวงรายวันกันเลยมาดูพี่น้องวันอาทิตย์กันค่ะสำหรับพี่น้องวันอาทิตย์เป็นแบบไหนดูกันนะคะพี่น้องวันอาทิตย์นะก็น่าที่จะเด่นในเรื่องของการงานละนะคะเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งมีโอกาสนะคะขยับขยายในส่วนของกิจการการงานได้เป็น step นะเป็นอย่างดีด้วยแล้วก็มีความกังวลในส่วนของบริวารนะคะมีความหมกมุ่นครุ่นคิดคิดลบคิดย้อนหลังนะคะแล้วก็มีหนึ่งเรื่องสองเรื่องที่อาจที่จะเก็บเอาไว้หรือปิดบังซ่อนเร้นนะคะบางอย่างเอาไว้แล้วก็มีความคิดว่าอยากที่จะแก้ปัญหาด้วยตนเอง ฉะนั้นในไพ่บอกว่าถ้าสมมติว่าคุณแก้ด้วยตนเองไม่ไหวเนี่ยคุณก็จะต้อง คุณก็จะต้องปรึกษาคนรักคนในครอบครัวละค่ะนะคะช่วยกันแก้สุขภาพในระวังเรื่องของเอ็นข้อกระดูกนะคะกระดูกส่วนเข่านะคะด้านซ้ายเป็นพิเศษนะคะพี่น้องวันอาทิตย์จ้ะนะแล้วก็บางท่านอาจจะเดินทาง เดินทางอัศวินนักรบนะคะไปรบกับงานนะคะไปรบกับงานสู้เจรจานะติดต่อประสานงานสำเร็จนะคะพี่น้องคะมีไฟมีพลังเนาะเดินทางแน่นอนแล้วก็บางท่านอาจจะเดินทางไกลๆนะต่างจังหวัดไกลๆหรือต่างประเทศได้ด้วยเนาะสำหรับพี่น้องวันอาทิตย์ เลขนำโชคมาจากไหนเป็นตัวเลขที่เราเฝ้าด้วยความเพียรค่ะส่วนเลขหน้าไพ่ให้เลขแปดห้าเจ็ดเจ็ด แปดห้าเจ็ดเจ็ดขอให้เฮงๆค่ะ มาดูพี่น้องวันจันทร์บ้างค่ะสำหรับพี่น้องวันจันทร์เป็นแบบไหนในวันพรุ่งนี้พี่น้องวันจันทร์ก็สู้เรื่องของการงานกิจการสู้นะคะมีโปรเจกต์งานเข้าและมีครูบาอาจารย์มีผู้หลักผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนช่วยเหลือพี่น้องวันจันทร์เป็นอย่างดีในวันพรุ่งนี้นะคะพี่น้องขาเนาะแล้วก็รอคอยรอจังหวะรอโอกาสรอคำตอบนะคะในเรื่องความรักความสัมพันธ์นะคะรอข่าวหรืออย่างไรดีมากนะคะพี่น้องคะรอในเรื่องบุตรหลานรอคำตอบนะคะในเรื่องความรักความสัมพันธ์ได้คำตอบเป็นไปในทางที่ดีทุกเรื่องนะคะสำหรับพี่น้องวันจันทร์ในวันพรุ่งนี้เลขนำโชคมาจากไหนมาจากเลขประจำตัวค่ะหรือเลขที่เฝ้าส่วนเลขหน้าไพ่ให้เลขหนึ่งสี่เก้าหก หนึ่งสี่เก้าหกขอให้เฮงๆค่ะ มาดูพี่น้องวันอังคารค่ะสำหรับพี่น้องวันอังคารนะขึ้นไพ่เงินเนาะอ่าขึ้นขึ้นไพ่เครดิตนะในเรื่องของการเงินนั้นเนี่ยบอกว่ามีเงินเข้ามีเงินหมุนเข้ามาขอเครดิตเอาไว้มีโอกาสผ่านสูงมีคนช่วยเหลือเรื่องของการเงินนะคะโชคดีมีเงินก้อนโตเข้ามานะโชคดีในเรื่องทุนทรัพย์ทรัพย์สินโชคดีในเรื่องของทรัพย์สินมรดกนะคะมีโชคมีลาภเข้ามือเนาะบางท่านนั้นอาจจะเดินทางไปแก้ปัญหาไปหาหมอไปทำบุญได้ด้วยเนาะพี่น้องวันอังคารก็ถือว่าโชคดีนะคะในวันพรุ่งนี้ดีด้วยนะคะพี่น้องคะโดยเฉพาะในเรื่องของการเงินโชคลาภค่ะ เลขนำโชคมาจากไหนเป็นตัวเลขอาจจะเป็นตัวเลขเก่าหรือมีคนตัวมีตัวเลขที่มีคนส่งให้มอบให้ก็ได้ค่ะพี่น้องวันอังคาร เลขหน้าไพ่ให้เลขหกหนึ่งศูนย์แล้วก็ห้าหกหนึ่งศูนย์ห้าขอให้เฮงๆค่ะ มาดูพี่น้องวันพุธกลางวันพุธกลางวันบอกว่านะคะอืม บอกว่าจบเรื่องใดเรื่องหนึ่งนะคะแต่คุณป้าหมอจะทำนายให้ระมัดระวังในเรื่องสุขภาพค่ะนะคะสุขภาพก็อาจจะเป็นกรดไหลย้อนกระเพาะอาหารอักเสบนะคะพี่น้องคะอาหารเป็นพิษได้อารมณ์อย่าร้อนในวันพรุ่งนี้นะคะให้ใจเย็นๆร่มๆเนาะส่วนเรื่องของการเงินดีเยี่ยมเลยค่ะพี่น้องค่ะมีเงินเข้ามือนะคะมีคนช่วยเหลือเรื่องของการเงินมีเงินสดๆนะคะเรื่องของการเงินดี สิ่งที่ต้องระวังอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องคำพูดนะคะพูดอย่าเป็นเด็กๆนะคะอย่าเอาแต่ใจว่างั้นนะให้มีข้อมูลและเหตุผลนะคะไม่งั้นจะทำให้เราเสียการได้ เลขนำโชคมาจากไหนเป็นตัวเลขนะคะเป็นตัวเลขประจำตัวของเราค่ะส่วนเลขหน้าไพ่ให้เลขหนึ่งสามเก้าหนึ่ง หนึ่งสามเก้าหนึ่งขอให้เฮงๆมาดูพี่น้องวันพุธกลางคืนพุธกลางคืนขึ้นเดวิลให้ระมัดระวังนะคะในเรื่องของการลงทุนลงหุ้นที่มีความเสี่ยงการทำอะไรที่ผิดกฎผิดระเบียบผิดศีลผิดกฎหมายไม่โอเคงานสีเทาๆดำๆไม่โอเคในวันพรุ่งนี้นะคะส่วนในเรื่องความรักความสัมพันธ์ยังคงโอเคอยู่ประคับประคองค่อยๆนะคะอืมเรื่องความอุดมสมบูรณ์ในเรื่องของการเงินยังคงมีอยู่ดีอยู่มีเงินหมุนเข้ามานะคะพี่น้องจ๋านะคะเป็นเงินหมุนก็จริงแต่ว่าหมุนเงินได้คล่องนะในวันพรุ่งนี้พี่น้องวันพุธกลางคืนถือว่าเด่นมากเลยนะคะพี่น้องคะนะคะแต่ให้ระมัดระวังนะในเรื่องของอืมการทำอะไรที่มันไม่ถูกต้องนั่นเองแล้วก็อย่าเกิดความโลภนั่นเองค่ะพี่น้องค่ะเลขนำโชคมาจากไหนเกี่ยวข้องกับพาหนะของเราคันที่เราใช้บ่อยๆส่วนเลขหน้าไพ่ให้เลขหนึ่งห้าสองสี่ หนึ่งห้าสองสี่ขอให้เฮงๆมาดูพี่น้องวันพฤหัสบดีค่ะสำหรับพี่น้องวันพฤหัสบดีอุดมสมบูรณ์ขึ้น The World นะคะดวงเปิดละนะคะแล้วก็เรื่องเงินเรื่องงานเรื่องบริวารเรื่องทรัพย์สินดีเยี่ยมเลยเนาะโอ้ยพี่น้องวันพฤหัสบดีอุดมสมบูรณ์ทุกเรื่องนะคะดวงเปิดสุดนะคะพี่น้องค่ะเห็นไหมคะขึ้นครบเลยเนาะแคปหน้าจอไว้นะคะแล้วก็บอกว่าสาธุรับคำทำนายสำหรับพี่น้องวันพฤหัสบดีดวงเปิดดวงดีตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปทุกเรื่องด้วยนะคะฉะนั้นใครที่กำลังเครียดเรื่องอะไรอยู่ในวันพรุ่งนี้เลิกเครียดค่ะนะคะคุณจะมีเรื่องราวดีๆเข้ามาแทบทุกเรื่องเลยนะคะพี่น้องจ๋า เลขนำโชคมาจากไหนเลขที่บ้านเลยค่ะส่วนเลขหน้าไพ่ให้เลขสอ หนึ่งศูนย์สาม สองหนึ่งศูนย์สาม ขอให้เฮงๆค่ะ มาดูพี่น้องวันศุกร์ค่ะสำหรับพี่น้องวันศุกร์นั้นนะคะกังวลเรื่องอะไรคะหัวห้อยหัวทิ่มตึงเครียดนะคะคิดมากนะกังวลแล้วก็ระมัดระวังในเรื่องของสุขภาพปวดหัวปวดไมเกรนนะคะพี่น้องคะอืมอย่างนี้อาจจะกำเริบได้โปรเจกต์ในหัวคิดทีละอย่างทำทีละเรื่องนะและก็ให้ระมัดระวังในเรื่องของบริวารจะทิ้งภาระงานทิ้งความเดือดร้อนไว้กับเราหน่อยและก็เป็นห่วงคนรักคนในครอบครัวหรือมีความกังวลเกี่ยวกับเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะอันนี้พี่น้องวันศุกร์ขาต้องปรับที่ตัวเองเป็นหลักกันค่ะนะคะเราจะให้คนอื่นปรับให้ไม่ได้นะคะพี่น้องขานะเราต้องยอมรับกับสถานการณ์ต่างๆนั้นให้ได้และก็นิ่งๆร่มๆนะคะพี่น้องค่ะและทุกอย่างก็จะแก้ปัญหาได้โดยอัตโนมัตินั่นเองค่ะเลขนำโชคมาจากไหนเป็นตัวเลขที่เกิดจากการคำนวณของเราค่ะส่วนเลขหน้าไพ่ให้เลขหนึ่งสองเจ็ดห้าหก หนึ่งสองเจ็ดห้าหกขอให้เฮงๆ สุดท้ายมาดูพี่น้องวันเสาร์จ้านะคะสำหรับพี่น้องวันเสาร์เป็นแบบไหนดูกันพี่น้องวันเสาร์นะคะอ่าเทวดาอำนวยพรทุกเรื่องค่ะนะคะด้วยการที่เราปฏิบัติดีปฏิบัติชอบสัมมาอาชีพนะคะเทวดาอำนวยพรละแต่บางท่านนั้นอาจจะยุ่งงานยุ่งอิรุงตุงหนังนะคะงานไม่เป็นระบบระเบียบนะคะอาจจะมีความขัดแย้งกับบริวารในที่ทำงานหน่อยหนึ่งนะคะได้ร่วมฉลองความสำเร็จเรื่องใดเรื่องหนึ่งนะคะฉลองในส่วนของบริวารบุตรหลานฉลองมงคลสมรสหรือไม่ก็นะคะฉลองนะในเรื่องของการทำยอดขายถึงหรืออย่างไรได้ด้วยและก็เรื่องของการเงินสามารถจัดสรรปันส่วนการเงินออกเป็นสี่กองสี่ส่วนได้แล้วสำหรับพี่น้องวันเสาร์นะคะก็ถือว่าดวงดีค่ะ เลขนำโชคมาจากไหนนะคะเป็นตัวเลขที่เฝ้าด้วยความเพียรค่ะส่วนเลขหน้าไพ่ให้เลขสองศูนย์ห้าสามสี่ สองศูนย์ห้าสามสี่ขอให้เฮงๆป้าหมออวยพรให้พี่น้องทั้งแปดวันเกิดเนาะกินดีอยู่ดีมีสุขสุขภาพแข็งแรงสวัสดีค่ะ